ใครใช้ Hyundai Staria รุ่น S อยู่ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับกอล์ฟนะครับ SCD Autoseats แล้ววันนี้ก๊อฟอยู่กับ Hyundai Staria นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ จริงๆแล้วนะครับคือใครกำลังหารถครอบครัวอยู่เนี่ยอาจจะไม่ต้องดูเป็นรุ่นรองรุ่นท็อปหรืออะไรก็ได้นะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มนะครับของ Hyundai Staria นะครับเข้ามาตกแต่งภายในนะครับในส่วนของพวกเบาะเนี่ยของเดิมไม่ใช่ไฟฟ้า วันนี้ทำเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับนะครับหรือว่าจะเป็นเบาะแถว 2 รวมถึงเบาะข้างหลังเนี่ยแถว 4 นะครับก็คือเอามาทำให้มันนั่งสบายที่สุดนะครับออกแบบภายในสวยเลยนะครับหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวก็พามาดูนะครับ Hyundai Staria รุ่น S นะครับผม อย่างข้างหน้าเราก็ต้องบอกว่าทุนเดิมของรุ่น S Hyundai Staria นะครับคือจะเป็นเบาะแมนนวลทั้งหมดไม่มีตัวไหนเป็นเบาะไฟฟ้าวันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเบาะไฟฟ้าทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับและก็ข้างคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังปรับเอนนอนผ่านสวิตช์ข้างๆตรงนี้ได้เลยนะครับรองน่องนะครับตัวนี้เพิ่มรองน่องให้ด้วยนะครับพิเศษสุดๆนะครับ ของเดิมเป็นเบาะ3ตัววันนี้เป็นแค่เบาะ2ตัวมีพื้นที่ตรงกลางอยากจะเพิ่มอย่างมีคอนโซลตู้เย็นอะไรก็ได้หรือไม่ได้อยากมีก็สามารถเดินจากข้างหน้าไปข้างหลังรถได้นะครับเป็นช่องตรงกลางนะครับแล้วเรายังมีเพิ่มเติมในส่วนของพวกพักแขนเท้าแขนให้ซึ่งของเดิมไม่มีในรุ่น S นะครับและก๊อฟก็มาอยู่กับภายในนะครับของ Hyundai Staria รุ่น S คันนี้เลยนะครับ อยากที่เห็นเลยแถว 2 ของเดิมเนี่ยเป็นเบาะ3ตัววันนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเบาะ VP คู่นะครับ ต้องบอกว่าอย่างรุ่นนี้เราก็เป็น VP Series 3 ของทางร้านเรานะครับจะเป็นเบาะทรงคล้ายๆ Alphard นะครับปีกเบาะใหญ่กว้างเหมาะคนนั่งตัวใหญ่นั่งสบายหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับระบบปรับไฟฟ้านะครับ สวิตช์ด้านข้างได้เลยและยังมีพวกออปชั่นพื้นฐานเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ออปชั่นตรงนี้มีกันหมดทุกรุ่นของพวกเบาะ VP หมดแล้วนะครับแต่ต้องบอกถึงความสำคัญก็คือมันใช้งานง่ายสลักอยู่ข้างแบบนี้ แล้วก็สรีระเดี๋ยวนั่งให้ดูทีนึง เอียงก๊อฟสูง 170 นะครับก็ถือว่ามาตรฐานชายไทยลองนั่งดูนะครับบอกเลยว่าขาทรงเบาะนี่คือนั่งสบายเหลือมากๆผู้ชายตัวใหญ่นะสูงสัก180 นี่ไม่ต้องพูดถึงตอบโจทย์มากครับเบาะไซส์นี้นะครับแล้วก็มีรายการแนะนำอย่าง พื้นลามิเนตนะครับไม้เนี่ยครับเป็น HMR สีเขียวนะครับกันชื้นนะครับความสะอาดง่ายต้องบอกเลยว่าแนะนำสำหรับการทำภายในให้ภายในรถเนี่ยดูสวยขึ้นมากๆและยังมีเบาะข้างหลังนะครับเป็นเบาะแถว4นะครับเบาะแถว4เนี่ยแล้วก็ เอาเบาะเดิมเนี่ยมาเสริมทรงเสริมโครงสร้างใหม่หุ้มหนังใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังเสริมพวกออปชันอย่างพวกรองน่องด้วยเป็นรองน่องไฟฟ้านะครับให้นั่งข้างหลังก็นั่งสบาย บ้านนี้มีการถอดแถว 3 ออกนะ เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการนั่งสบายขึ้น มีพื้นที่เหลือในการใช้งานอเนกประสงค์ จะเดินหน้ามาชิดกับเบาะ VIP แถว 2 ก็ทำได้ หรือจะเก็บของเยอะๆ ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วยังมีเพิ่มกลไกให้เอนได้มากขึ้น คือแทบจะนอนหรือนั่งสบายจริงๆ ถึง 160 องศาเลย ของเดิมมันได้นิดเดียว เอนได้นิดเดียวนะครับผมบ้างครับสำหรับการตกแต่งนะครับ Hyundai Staria รุ่น S นะครับ แต่งเป็นไอเดียไปก่อนดูเป็นไอเดียได้ไปลอกเอาไปใช้ต่อไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบนะครับผลงานของ SCD Auto Seat นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผลงานของเรานะครับ เราจะผลิตผลงานออกมาเป็นไอเดียการใช้งานแต่ละบ้านไปให้เรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะไปดูผลงานใน YouTube นะครับได้เลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้ข้องใจหรือว่าอยากจะดูงานจริงๆ หน้าตาเป็นยังไง คุณภาพแตกต่างยังไงนะครับ ที่นี่เลยโรงงานพระราม2นะครับ SCD Auto Seat พระราม2 ซื้อ Google Map ขึ้นเลยครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ